I was busy thinking.
สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาพูดเรื่องเอ่อการแจ้งเตือนภัยนะครับ สู่โลกออนไลน์ช่วงนี้กำลังระบาดเลยครับ พวกดาวน์โหลดแอปดูดเงินนะครับอ่าวันนี้ข้อมูลจาก เอ็น ซี เอส นะครับ สกมช นะครับ แปลเป็นไทยคือสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาตินะครับคำว่าไซเบอร์เพื่อนๆน่าจะรู้แล้วว่าเกี่ยวกับออนไลน์แน่นอนนะครับอ่าเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูเพจตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังเขาบอกว่าตอนนี้มีอยู่ประมาณ สองร้อย กว่านะครับเอ่อเขาเรียกว่าเป็นข้อความอันตราย เอส เอ็ม เอส อันตรายนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามีตัวไหนที่อันตรายบ้างนะครับ นี่เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนลงมานะครับ นี่เลยขอโปรยก็คือแจ้งนะฮะกรณีอ่ะแจ้งนะครับ กรณีแอปดูดเงินพร้อมเปิดรายชื่อแอปอันตรายกว่า สองร้อย แอป สองร้อย แอปนี่คือแอปนะครับ แอปอันตรายที่ไม่ควรไปโหลดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตข้ามลงมาเลย เขาก็บอกว่าเอ่อเปิดเผยนั่นแหละครับ เปิดเผยว่ามีแอปอะไรบ้างนะครับ ก็คือนะครับ อย่างยกตัวอย่างนะครับ เนื้อหา อันนี้พูดเรื่อง เอส เอ็ม เอส อยู่นะ เนื้อหาของพวกมุกในการส่งข้อความมาในเครื่องใช่ป่ะ ถ้าเพื่อนๆไปเปิดดูจะรู้ว่า โอ้โห ข้อความมันเยอะมากว่ะ ส่วนใหญ่ก็แบบเรามีวงเงินให้คุณ เราอนุมัติวงเงิน ห้าหมื่น นะครับ คลิกเลยนะครับ เราอนุมัติแล้ว อะไรวะ เรายังไม่ได้ไปขอเลย มึงอนุมัติกูได้ไงวะ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีพวกแบบคุณได้สิทธิ์ซื้อของราคาพิเศษนะ อะไรประมาณเนี้ย เราตัวแทนจาก Lazada Shopee คุณได้ส่วนลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คลิกเลย อะไรประมาณนี้นะครับ เอส เอ็ม เอส แบบล่อตาล่อใจนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเพื่อนๆลองมองกลับกันว่าอยู่ๆเขาจะส่งมาให้เราทำไมวะ ใช่ไหม เออ ก็มิจฉาชีพแหละ ให้ตีแบบนี้ไปก่อนนะครับ นี่ก็อ่าสกมชนะครับ จึงขอให้ประชาชนผู้ใช้งานทำการตรวจสอบหากพบแอปพลิเคชันดังกล่าวให้ถอนการติดตั้งทันที อ่ะเดี๋ยวมาดูมีอะไรบ้างนะครับ นี่เดี๋ยวขออนุญาตเปิดตรงนี้นิดนึงนะครับ นี่นี่ข้อมูลของเขา ซูมนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขอเอาตัวผมหลบไปก่อน อ่ะนี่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 โอ้เดี๋ยวซูมได้ไหม ซูมได้ไหมโอเคโอเค เห็นไหมเห็นนะ โอเค เตือนภัย เอส เอ็ม เอส ปลอมนะครับ อย่าคลิก อย่าเชื่อนะครับ อย่าแชร์ด้วยนะ ถ้าแชร์ให้คนอื่นแล้วก็เดี๋ยวคนอื่นโดนเหมือนเราก็ไม่ดีเนาะ นี่นี่เอ่อ ตรงนี้เลยครับ ชื่อผู้ส่งปลอมนะครับ ส่วนใหญ่อะคือมันจะปลอมเป็นแบรนด์ใหญ่ๆนะครับ อย่างเงี้ย ปลอมเป็น Twitter อย่างเงี้ย Lazada Shopee อย่างเงี้ย หรือว่าแบรนด์ดังๆ เพื่อที่จะหลอกว่าแบบแบรนด์ดังให้ของคุณอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ย แล้วก็สร้าง เอส เอ็ม เอส โดยใช้ชื่อเดียว กับผู้ส่งแอบอ้างเป็นธนาคาร โอ้ธนาคารนี่บ่อยมาก ธนาคารแม่งส่งมาจังเลยบอกว่าผมได้เงินกู้นู่นนี่นั่น ผมไม่เคยกู้เลยได้ได้ไงวะ อะไรแบบนี้นะครับ แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซและสื่อสังคมออนไลน์นะครับ คือดังๆแม่งเอาหมดนะครับ คือถ้าเราเป็นมิจฉาชีพเขาก็ต้องตั้งชื่อให้มันแบบ เป็นแบรนด์ดังๆไง เพื่อที่จะมาหลอกเราใช่ไหม ถ้าตั้งชื่อตาสีตาสาใครมันจะไปเชื่อใช่ไหมครับ มันต้องเอาแบรนด์ดัง อ่ะเพื่อนๆต้องมองในมุมกลับกัน ถ้าเป็นหนังเขาบอกว่าให้เราลองคิดแบบผู้ร้าย <laughs> นี่อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เนื้อหาปลอมนี่เนื้อหาปลอมนะครับ อย่างเช่น เนื้อหาที่อาจเป็นสิ่งที่ดีเกินจริง ข้อความกระตุ้นให้เราอยากได้หรือทำให้เราหวาดกลัว โอ้โห เพื่อนๆต้องต้องแยกแยะให้ออกนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ นี่นี่ตรงนี้เลย คือเนื้อหาเพื่อนๆต้องพิจารณาเองอะบางทีแม่งใช้แบบคำที่แบบคิดมาแล้วอะว่าเราต้องต้องต้องคลิกอะแล้วก็เนื้อหาปลอมแล้วก็ลิงก์ปลอมนะครับ แนบลิงก์มากับ เอส เอ็ม เอส ให้กรอกข้อมูลส่วนตัวหลอกให้ลงแอปพลิเคชัน หรือให้เพิ่มเพื่อนจาก ไอ ดี ไลน์ เห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยเลยเนี่ยอย่างนี้เลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าเอ่อเพื่อนๆคงเคยได้ยินไอ้สายชาร์จใช่ปะสายชาร์จเนี่ยที่มันดูดเงินนะครับ ที่มันมันดูดข้อมูลนะมันดูดได้นะครับ แต่ว่าอันนั้นอ่ะมันเป็นการลงทุนที่สูงนะครับ ถ้าเป็นมิจฉาชีพก็จะเลือกวิธีให้เราโหลดแอปดีกว่านะครับ คือโหลดแอปปุ๊บ มันก็รีโมทเราได้จากระยะไกลไง แต่ถ้าเป็นไอ้สายชาร์จอ่ะ มันต้องไปอยู่ไม่ไกลเราไง เหมือนอารมณ์เหมือนเจมส์บอนด์อ่ะ แล้วสมมุติเราไปเปิดห้องห้องนึง อีกห้องนึงเป็นห้องเหยื่อ อีกห้องนึงเป็นห้องเราเงี้ย เพื่อสืบข้อมูลอ่ะ ประมาณนั้นนะ มันต้องไม่ไกลมากไง แต่ถ้าเป็นเอ่อพวกแอปอ่ะ มันโหลดแล้วปุ๊บ รีโมทไกลได้เลยนะครับ ก็คือมันเห็นหมดว่าเรากดอะไรในมือในมือถือเราประมาณนั้นนะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลบทิ้งด่วนนะครับ สองร้อยสาม แอปพลิเคชันอันตราย อันนี้คือพูดเรื่อง เอส เอ็ม เอส นะ แล้วก็มาถึงแอปพลิเคชันแล้วนะครับ เนี่ยรายชื่อแอปพลิเคชันอันตรายนะครับ สองพันยี่สิบสอง ถึงปัจจุบัน สแกน คิว อาร์ Code ดูได้เพื่อนๆ นี่ เพื่อนๆสามารถกดไปที่กล้องแล้วก็สแกนตรงนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมค้างไว้ให้แป๊บนึงเนี่ย ส่วนรายชื่อที่เขา list มาให้มีเป็นประมาณ สองร้อยสาม อย่างที่เขาบอกแหละ แต่ว่าอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ โฟร์ เค Pro Camera อันนี้ผมเคยได้ยินว่ะ ผมเคยเห็นว่าไอ้ โฟร์ เค Wallpaper เนี่ย เคยเห็น เคยเห็นเลยอ่ะ เหมือนเวลาเราจะโหลด Wallpaper แล้วมันขึ้น โฟร์ เค Wallpaper ไว้นะครับเนี่ย All Good ไอ้ พี ดี เอฟ Scanner เนี่ยเหมือนเคยเห็นเลยเหมือนกันนะครับ ชื่อบางทีมันก็คุ้นหูนะ อย่าไปโหลดนะ เนี่ย เออ อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะครับ ผมสแกนให้แล้ว แล้วก็กดมาดูว่ามันมีอะไรบ้าง อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดเป็น พี ดี เอฟ ปุ๊บ นี่เลย เขาทำไว้ให้แล้วนะครับ เขารวมมาให้หมดแล้วนะครับ นี่ดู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  อ่ะ เดี๋ยวขอขยับมาตรงนี้ อ่ะ โอเค นี่นี่เห็นไหม โฟร์ เค Pro Camera โฟร์ เค Wallpaper นะครับ เดี๋ยวดูชื่อที่มันคุ้นหู เนี่ย All Photo นะครับ เนี่ยพวกเนี้ย All Filter อ่ะเดี๋ยวดูมีแหละ Avatar Maker ใช่ไหมมันใช้ชื่อแบบมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราฮิต แต่งรูปอวตารใช่ป่ะเออมันก็ทำชื่อมาเหมือนกันนะ Beauty Filter อ่ะเห็นไหมไปเรื่องของการแต่งรูปแล้วมันยังมันยังมีเลยนะครับ โหนี่เยอะมากนะครับ Call Skin อ่า ดูสิ เนี่ยสองร้อยกว่าทุกคน โคตรเยอะเลยนะครับ โอ้โหรวมมาให้เราเยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆลองดูนะครับ โหลด พี ดี เอฟ อย่างที่ผมบอกนะครับเนี่ยเข้ามาที่เพจแล้วก็ สแกนนะครับดูว่ามีแอปอะไรบ้างนะเพื่อ ความปลอดภัยนะ Funny Wallpaper เนี่ยผมเคยได้ยินอยู่นะ อย่างเงี้ย เห็นปะโอ้โห ไปเรื่องกีตาร์ก็มีครับมันเป็นแทรกซึมทุกวงการเลยเว้ย นะครับ ไอคอนเนี่ยมั้ยไอคอนยังมีเลยเวลาเวลาคนสายกราฟิกอะเวลาเขาหาไอคอนเขาจะ search ว่าไอคอนไงแม่งยังมีนะครับ Messenger ก็มีนะครับ กูยอมมันเลยอะนะครับ อย่างว่าแล้วมิจฉาชีพมันก็ทำงานของมันอะเนาะ พยายามหาเหยื่อนะเราก็ต้องมีความรู้ให้เยอะกว่ามันนะครับ เพื่อนๆต้องระวังนะฮะ เนี่ยเนี่ย วันนี้ก็มี โทรมาหาผมเว้ยเป็นลอตเตอรี่เว้ยลอตเตอรี่ไทยเลยอะผมไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงอะโทรมาหาผมแต่ผมไม่ได้คุยอะ <laughs> ผมบอกไม่ว่างเลยครับเออผมงงเลยอะลอตเตอรี่ไทยอะ ไม่รู้จริงไม่จริงนะอันนี้ไม่รู้นะยังไม่ได้ใส่ร้ายนะแต่ว่าเขาโทรมา ผมก็เลยแต่ผมไม่ว่างคุยนะครับมีลิงโทนเห็นไหม เอช ดี นะครับ นี่สแกนเนอร์ส่วนใหญ่มีสแกนเนอร์เลยนะทุกคนนะ สติกเกอร์อ่ะพวกสติกเกอร์ GIF อ่ะมีเหมือนกันนะครับแม่งจะไม่ปลอดภัยทั้งนั้นเลยนะครับธีมเนี่ยพวกธีมเนี่ย theme photo คีย์บอร์ดนะครับใช้กับมือถือทั้งนั้นเลยเห็นไหม volume นะครับโอ้โห เนี่ย YouTube นะฮะ YouTube เนี่ยไอ เอ ไอ มาเลยป่ะ YouTube เนี่ยเพราะว่าล่าสุดคนแม่งเล่นเยอะที่เป็น เอ ไอ นะครับมันเลยทำแอป เอ ไอ มาหลอกเราเลยเห็นไหมฮะ โอ้โหเพื่อนๆต้องระวังนะครับอันนี้คือการเตือนภัยแบบจริงๆจังๆนะคลิปนี้ซีเรียสนะครับ เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามานะครับที่เพจ เอ็น ซี เอส เอ ตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับพี่เขาจะโพสต์ข้อมูลไว้ให้เพื่อนๆก็เข้ามานะครับสแกน เพื่อที่จะดูรายชื่ออย่างเมื่อกี้นะครับจะได้รู้ว่าแอปไหนที่มันอันตรายบ้างแต่ว่าจริงๆอ่ะ พอมันรู้ว่าเราเรารู้ว่ามีสองร้อยสามแล้วใช่ปะไอ้พวกมิจฉาชีพมันก็จะพยายามต่อยอดไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้อง ไม่โหลดแอป ที่ไม่มีใน store นะครับ ถึงในถึงจะมีใน store ก็เอาที่มันคุ้นหูแล้วก็มีคนรีวิวใช้งานจริงๆจังๆอ่ะอันเนี้ยน่าจะโอเคกว่านะครับโอเค ระวังกันด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวฝากโฆษณานิดนึงนะฮะเพื่อนๆที่กำลังดูคลิปผมนะครับเพื่อนๆสามารถ support ผมได้นะเพียงแค่เพื่อนๆนะครับเลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมก็จะแปะลิงก์ Affiliate โปรแกรมไว้ให้นะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตเอาตัวผมหลบไปก่อนนะครับ ก็คือ Affiliate โปรแกรมก็คือมันก็คือการโปรโมทช่วย แพลตฟอร์มใหญ่ๆเขาโปรโมทนั่นแหละครับเขาก็อยากขายของนั่นแหละเพียงแค่เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆกดลิงก์ผมสั่งซื้อสินค้าหรือว่าสมัครบัตรเครดิตอะไรพวกนี้ผมก็จะได้ค่าขนมด้วยนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับเป็นพอค่าน้ำค่าไฟนะครับอย่างตรงนี้นะครับก็จะมีพวกเก็บคูปองนะครับ Shopee Lazada เอาไว้ซื้อของนะครับอันนี้คือของแท้นะครับไม่ใช่ลิงก์เถื่อนไอ้พวกมิจฉาชีพนะครับอันนี้คือเราทำกับอของต้นฉบับของแท้เลยนะครับอ่าไม่มีของโกงแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีพวกแบรนด์อสังหานะครับขอสินเชื่อออนไลน์ที่เป็นพวกรีไฟแนนซ์บ้านโครงการใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับมีหมดเลยนะครับแล้วก็บัตรเครดิตครับใครที่อยากจะสมัครบัตรเครดิตนะเพื่อนๆนะสามารถกดเข้าไปแล้วก็ขอสมัครบัตรเครดิตออนไลน์ได้เลยนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์กีฬาซื้ออุปกรณ์กีฬาออนไลน์นะครับ มีการสั่งซื้อมือถือออนไลน์นะครับที่ตรงนี้เลยนะครับอย่างเช่น ที จี Phone เจ ดี Central Lenovo ออนไลน์หรือว่า Studio เซเว่น นะครับเข้ามาสั่งซื้อสินค้ากันได้เลยนะครับแล้วก็ประกันรถยนต์สินเชื่อรถยนต์นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาขอสินเชื่อหรือว่า ซื้อประกันรถยนต์ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีหมวด พวกหนังสือออนไลน์นะครับใครชอบอ่านหนังสือออนไลน์นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ไม่ว่าจะเป็นพวก อีบุ๊ก หรือว่าส่งถึงบ้านนะครับเป็นรูปเป็นเล่มก็มีนะครับก็คือแบรนด์ ซี เอส แบรนด์ บี ทู เอส ถูกต้องลิขสิทธิ์แน่นอนนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยววันนี้ขอป้ายยานิดนึงนะครับไปที่หมวดบัตรเครดิตนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้ไปที่บัตร โยโ o นะครับ โยโ o ไปเลยนะครับ อ่า ยู โอ บี ครับ ก็มีโปรโมชั่นบัตรเครดิตนะครับพรีเซนเตอร์เป็นน้องใบเฟิร์นคนสวยนะหมดลิ้นพันกันเลยนะครับ เมื่อสามารถที่จะเลือกบัตรเครดิตได้นะครับเนี่ยตรงนี้เลยนะครับมีบัตรหลายใบเลยนะเพื่อนๆก็สามารถกรอกข้อมูลนะครับ แล้วก็ส่งเรื่องไปนะครับส่งเรื่องยอมรับแล้วก็ส่งเรื่องไปให้เจ้าหน้าที่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาเพื่อนๆก็ ปรึกษาเลยครับว่าเพื่อนๆอยากได้บัตรเครดิตแนวไหนนะครับอยากเอามาลู่ในการซื้อนะครับซื้อของช้อปปิ้งออนไลน์ก็บอกเขาไปเลยครับเขาอาจจะแนะนำตัวโยโรให้ก็ได้นะครับหรือว่ามีผู้หญิงด้วยนะที่เป็น lady ก็มีนะครับ สามารถปรึกษาเขาได้ว่าใบไหนเหมาะกับเราเราอยากเอาไปผ่อนของสิบเดือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยากไปเติมน้ำมันอยากไปทำนู่นนี่นั่นบอกเขาไปเดี๋ยวเขาแนะนำให้นะครับโอเคตามนี้นะครับถ้าสมัครผ่านลิงก์ผมก็คือเหมือนกับอยากให้ค่าน้ำค่าไฟผมแหละครับพูดง่ายๆนะฮะโอเคไปแล้วครับตามนี้ครับสวัสดีระวังมิจฉาชีพนะครับบ๊ายบาย